สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
เทศบาลตำบลบางปู จัดการแข่งขันกีฬาอนุบาล ในสังกัดเทศบาลตำบลบางปูประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานันทนาการและลานวัฒนธรรม เทศบาลตำบลบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานในพิธีให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาล ในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยมีนายบุญชั้นลำพองชาติ รองปลัดเทศบาลตำบลบางปู ประธานคณะกรรมการดำเนินงานกล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองนายกเทศมนตรี คณะที่ปรึกษาหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภา พนักงานข้าราชการเทศบาลตำบลบางปู ตลอดจนคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันคณะครูผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครอง นักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประกอบไปด้วยโรงเรียนเทศบาล 1 บางปูใหม่ โรงเรียนเทศบาล 2 บางปู โรงเรียนเทศบาล 3 ท้ายบ้านใหม่ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งสองแห่ง ได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางปู และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายบ้านใหม่เข้าร่วมการแข่งขันโดยนายธีรพลชุนเจริญ ประธานในพิธี ได้มอบคบเพลิงให้นักกีฬาเด็กชายอัครเดชโพชัยศรีนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 3 ท้ายบ้านใหม่วิ่งรอบสนามก่อนนำไปจุดยังกระถางคบเพลิง โดยมีเด็กชายเตวิทศรีบุตรจากโรงเรียนเทศบาล 2 บางปูนำนักกีฬาเด็กเล็กกล่าวคำปฏิญาณตน นักกีฬาเด็กเล็กแต่ละสีกล่าวคำขวัญเทศบาล ขบวนพาเหรดเดินออกจากสนามเพื่อแสดงความเคารพประธาน โดยขบวนแรกเป็นขบวนเทศบาลตำบลบางปู ต่อด้วยขบวนพาเหรดของสีฟ้าจากโรงเรียนเทศบาล 1 บางปูใหม่ ตามด้วยขบวนพาเหรดของสีม่วงจากโรงเรียนเทศบาล 2 บางปู ตามด้วยขบวนพาเหรดจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางปูและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายบ้านใหม่ ปิดท้ายด้วยขบวนพาเหรดของสีเขียวโรงเรียนเทศบาล 3 ท้ายบ้านใหม่ หลังจากนั้นเป็นชุดการแสดงพิธีเปิดของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางปู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายบ้านใหม่และโรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลบางปูทั้ง 3 โรงเรียน ต่อด้วยการแข่งขันลีดเดอร์ทั้ง 3 โรงเรียนโดยมีการแข่งขันฟุตบอล 9 คน กีฬาและเกมพื้นบ้าน ประกอบไปด้วยวิ่ง 300 เมตร ชายหญิง แยกอนุบาล วิ่งเก็บของชั้นรวมอนุบาล 1 2 3 วิ่งเก็บของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กระโดดไกล ชายชั้นอนุบาลรวม กระโดดไกลหญิง ชั้นอนุบาลรวม และฮูลาฮูปสามัคคี รวมอนุบาลชาย และรวมอนุบาลหญิงสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาอนุบาล ในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 ในครั้งนี้ ก็เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนอนุบาลและเด็กเล็ก ใช้ความสามารถพิเศษให้เกิดความชำนาญมากขึ้นในทักษะด้านกีฬา สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย และเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบ มีวินัยอดทนมุ่งมั่น รู้แพ้รู้ชนะมีน้ำใจนักกีฬา สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนครูผู้ปกครอง และคณะผู้บริหารเทศบาลอีกด้วย โดยบรรยากาศภายในงานความน่ารักของเด็กเล็ก สร้างสีสันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ให้แก่คณะผู้บริหารคณะครูและผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมาก ด้านนายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปูได้กล่าวว่า เทศบาลตำบลบางปูได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กเล็ก และความสำคัญในด้านกีฬา จึงได้ดำเนินการจัดโครงการการแข่งขันกีฬาอนุบาล ในสังกัดเทศบาลตำบลบางปูประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ขึ้น รวม 5 แห่งด้วยกัน ภายในงานมีการมอบถ้วยรางวัลเหรียญรางวัลและเงินรางวัลให้แก่นักกีฬา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เด็กๆ การเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาอนุบาลจะทำให้เด็กๆ มีความรู้สึกมีส่วนร่วม มีโอกาสได้รู้จักเพื่อนใหม่มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมทักษะการทำงานเป็นทีม ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะเล่นดีมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีการทำงานร่วมกัน ทีมก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ การเล่นกีฬาเป็นทีมทำให้เด็กๆ หัดฟังเพื่อนคนอื่น และหัดทำงานร่วมกับคนอื่น การสื่อสารจึงถือเป็นหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จ ซึ่งจะเป็นบทเรียนที่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆ ที่จะก้าวไปสู่วัยผู้ใหญ่และการทำงานในอนาคต อย่างไรก็ตาม ต้องขอบคุณคณะผู้ดำเนินงาน คณะครูผู้ปกครอง จากโรงเรียนเทศบาล และคณะครูผู้ปกครอง จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ให้ความสำคัญ พร้อมทั้งส่งบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมกีฬาอนุบาลทุกๆ ปี
ถูกมาก
ครับต่อจากนั้นก็สอดสร้อยมา หลังจากนั้นเมื่อสอดสร้อยมาลาเสร็จนักมวยก็จะเริ่มยืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นตามบทเลยเล่นตามบท ทุกโรงเรียนเตรียมตัว
ปิดถนน บอกสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ ม.3
นักกีฬาพร้อม เข้าที่ ระวัง ก็นะครับมีความหล่อและนอกจากนั้นแล้วยังมีความสามารถด้านไอทีนะครับด้านการบริหารจัด
เทศบาลตำบลบางปูเมื่อวานท่านก็ไปเปิดงานที่ สว่างคณิวาสเป็นงานของผู้สูงวัยซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของท่านเลยทีเดียวค่ะ
โรงเรียนเทศบาล2จ้า ช่วยแยกนักกีฬามวยกับเตะฟุตบอล2 3ค้างไว้ค้างไว้ครับ
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมงานกีฬาของโรงเรียนอนุบาลของโรงเรียนเทศบาลนะครับ1 2 3ทั้ง3โรงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมวันนี้จัดทุกปี ปีหนึ่งจะมีกิจกรรมเอากีฬาของโรงเรียนทั้ง3โรงของเรามารวมกันเพื่อให้ทุกโรงได้มีกิจกรรมในการแสดงออกนะครับถึงความรักความสามัคคีถึงความสามารถของเด็กๆในโรงเรียนทั้ง3โรงนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้ง3โรงเข้าด้วยกันนะครับโดยวันนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านมาดูบุตรหลานมาแสดงความสามารถต่างๆให้กับ ลูกๆหลานๆของท่านในโรงเรียนเทศบาลวันนี้นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี